ราคาต่อตารางเมตรคืออะไรนะคะ หลายคนนะสงสัยว่าเอ้ยเวลาจะสร้างบ้านนะคะ แล้วเทียบราคาต่อตารางเมตรเทียบยังไงเนาะ ทางลูกค้าคนที่จะสร้างอ่ะเขาก็พูดว่าราคาต่อตารางเมตรสร้างเท่าไหร่ หรือในมุมมองของเอ่อ บริษัทนะคะ เขาคิดราคาต่อตารางเมตรยังไง มีทั้งสองมุมมองเนาะ นี้วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของราคาต่อตารางเมตรนะคะ อืมราคาต่อตารางเมตร นี้ตารางเอ่อราคาต่อตารางเมตรเนี่ยนะคะ เวลาที่เราพูดถึงเนาะ มันจะมีเขาเรียกว่ามุมมองนะคะ มุมมอง คนสร้างบ้าน เวลาจะสร้างบ้านแล้วคิดราคาต่อตารางเมตร จะ เทียบเปรียบเทียบยังไง เปรียบเทียบ แต่ละบริษัทยังไงนะคะ ตารางเมตรนะ คุณต้องรู้ก่อนว่า พื้นที่ใช้สอยเท่าไหร่ นะคะ สมมติที่คุณต้องการจะสร้างบ้าน อ่ะ มุมมองคนจะสร้างบ้านฉันเนี่ยพื้นที่เท่าไหร่ แล้วคิดราคา มาเท่าไหร่ เอาราคา หารตารางเมตร ก็คือราคาต่อ ตารางเมตร ถูกต้องไหม อ่ะ อันนี้มุมมองของ ของคนจะสร้างบ้าน นะคะ ได้แบบมาแล้ว รู้พื้นที่และคิดราคา แต่ในมุมมอง มุมมองของคนขาย อ่ะ คนขาย ผู้ขาย นะคะ มุมมองของผู้ขาย สิ่งที่เขาจะต้องเขียนมาให้ เอ่อ คนที่จะสร้างบ้านเลย ก็คือ แบบบ้าน แบบแปลนถูกไหม แล้วแบบแปลนนั้นน่ะ พื้นที่เท่าไหร่ นะคะ มีแบบแปลนก่อน นะ คิดพื้นที่ ที่สำคัญเลยนะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ รายการวัสดุ รายการวัสดุนะคะ ทีนี้ ในส่วนของรายการวัสดุเนี่ย ผู้ขายจะต้องแจ้ง ไปทาง ผู้ซื้อ หรือแจ้งลูกค้าว่า ฉันเนี่ย เสนอคุณราคานี้นะคะ เป็นราคาต่อตารางเมตรเท่านี้นะ ด้วยรายการวัสดุอะไร ทำอะไรให้บ้าง เพราะไม่งั้นผู้ซื้อจะ ไม่รู้ว่าจะเทียบยังไง ไม่รู้ว่าจะเทียบกันยังไงอย่างเช่น คนนี้ให้ยื่นอนุญาตด้วย ทำแบบให้ด้วย ก่อสร้างให้ด้วย รับประกันโครงสร้างอีกสิบปี แต่อีกคนนึงบอกว่า ไม่ยื่น นะคะ ไม่ยื่นอนุญาตให้ ไม่ทำแบบให้ ไม่มีรับประกัน ทีนี้สองคนนี้ราคามันก็จะต้องแตกต่างกันแล้ว ถูกไหม ที่พอราคาแตกต่างกัน ทำยังไงเราถึงจะเปรียบเทียบได้ ถูกไหมคะ ก็คือใช้ราคาต่อตารางเมตรในการเปรียบเทียบ จากนั้นคุณจะดู section ไหนต่อ เช่น ความน่าเชื่อถือ ผลงาน การก่อสร้าง reference บริษัทตั้งอยู่มีตัวตนไหม นะคะ อันนั้นจะเป็นเรื่องของ การเปรียบเทียบข้ออื่นๆ ในการซื้อบ้านต่อไป แต่วันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของราคาต่อตารางเมตรก่อน ว่า ราคาต่อตารางเมตรเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ อ่ะ ทีนี้พอพูดถึงราคาต่อตารางเมตรนะคะ เดี๋ยวเรามีนะแบบบ้านคร่าวๆให้ดูอย่างเช่น เอ่อ แบบบ้านประมาณนี้นะคะ เราควรจะคิดตารางเมตรเท่าไหร่ คิดแบบไหน นะ ราคาต่อตารางเมตรที่เราบอกมันไม่ มันไม่ได้เหมือนกันทุกห้อง บางคนสงสัยว่าคุณจะสามารถเฉลี่ยราคาต่อตารางเมตรได้ยังไง ในเมื่อบางอันเป็นเฉลียง ระเบียงจอดรถ อ่ะ มันมีวิธี ทีนี้มาดูกันนะคะ มาดูว่าเขาทำยังไง อ่ะ อันนี้คุณมีแปลนบ้านอยู่ใช่ไหมคะ วิธี การคิดราคาต่อตารางเมตร อันนี้เดี๋ยวขอ อนุญาตลบนิดนึงนะคะ อืม โอเค ไม่เป็นไร แบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็น ในส่วนของพื้นที่ใช้สอย เวลาพื้นที่ใช้สอยนะคะ เราจะคิดตามกรอบ ตามกรอบที่เห็นนะ พื้นที่ใช้สอย ในเวลาครูปุ๊กสอน พื้นที่ใช้สอยคือพื้นที่ทั้งหมด ที่เราออกไป ใช้งานได้ เช่นเปิดประตูออกระเบียง ระเบียงก็ต้องนับ เปิดประตูไปเดินอยู่ที่ ดาดฟ้า ดาดฟ้าก็ต้องนับ แต่ถ้าดาดฟ้า ไม่ได้เดินออกไป ระเบียงนี้เป็นแค่สแลบไม่ได้เดินออกไป ก็ไม่ได้นับเป็นพื้นที่ใช้สอย ดังนั้นการนับพื้นที่ใช้สอย นับสิ่งที่เราสามารถเดินออกไปใช้งานได้จริงๆนะคะ มันก็เลยจะต่างกัน แต่ละคนอาจจะไม่รวมตรงนี้ เป็นคนบางคนรวมตรงนี้ เพราะฉะนั้นหลักการคือแบบนี้เลย จอดรถเป็นที่ใช้สอยไหมเป็น เพราะเราใช้งาน ระเบียงเป็นพื้นที่ใช้สอยไหมเป็น เพราะเราใช้งาน หลังคาสแลบแต่ไม่ขึ้นนะเป็นพื้นที่ใช้สอยไหมไม่เป็นอ่า จำง่ายๆแค่นี้นะคะคุณก็จะคิดพื้นที่ใช้สอยได้ อ่าทีนี้เรามาดูแปลนนี้นะคะง่ายๆเราอยากรู้ว่าพื้นที่ใช้สอยเท่าไหร่คุณก็ทำแบบนี้เลย นะคะ สมมุติว่าพื้นที่สีเหลืองนี้ เป็นพื้นที่จอดรถใช่ไหม คุณก็ใส่ไปเลยว่ายี่สิบด้วยสีฟ้าคุณจะเห็นว่าขอบเป็นสีฟ้าอยู่เนาะ จากนั้นพื้นที่ในอาคาร พื้นที่ในอาคารก็คือสี ดำ คุณก็ใช้สีดำคิดไป ทำไมต้องแยกสีเพราะราคาพื้นที่แต่ละอันมันไม่เท่ากัน นะคะต่อไปสีฟ้าอีกอันนึงก็คือซักล้าง สีเขียวคือเทอเรส ตรงนี้เป็น สระว่ายน้ำเว้นไว้ ทีนี้พื้นที่ตรงนี้ที่เราเขียนนี่ก็คือพื้นที่ใช้สอยก็คือ กว้างคูณยาวของบล็อกบล็อกนี้ ของบล็อกบล็อกนี้ที่เป็นกว้างคูณยาว แต่ใช้สีดำเพราะราคา พื้นที่ตรงนี้ ด้วยรายการวัสดุนี้ เป็นพื้นที่ภายในซึ่งประกอบไปด้วยอะไรคะเข็มคานเสาผนังหลังคากระเบื้อง ฝ้า ไฟถูกไหมฉะนั้นพื้นที่ภายในราคาต่อตารางเมตรมันจะแพงกว่า แต่พื้นที่ภายนอกที่เป็นเฉลียงซักล้างมันบางทีมันไม่ได้มีฝ้ามันอาจจะไม่ได้มีผนัง มันอาจจะไม่ได้มีไฟบางอันไม่มีเข็ม ถูกกว่าแน่นอน แต่เวลาเราได้ราคาเต็มมาแล้วเราเอาพื้นที่พวกนี้ไปหารเฉลี่ย เฉลี่ยใช้คำว่าเฉลี่ยนะคะเพราะฉะนั้นแต่ละพื้นที่เราแบ่งโซนไว้ก่อนจากนั้นนะคะจากนั้น มาดู ชั้นสอง ชั้นสองเป็นพื้นที่ในอาคารหมดเลย ก็เลยใช้เป็นสีดำ นะคะที่ใช้เป็นสีดำ นี่เราก็มาร์คสีเหลืองไว้นี่คือพื้นที่ใช้สอย ตรงนี้เป็นสีดำทั้งหมดเพราะเป็นพื้นที่ในอาคารทั้งหมดก็คือมีหลังคาคลุมไม่ใช่ระเบียงเฉลียงเหล่านั้นนะคะเป็นพื้นที่ที่มีหลังคาคลุมมันลงไป ทีนี้พอเราได้ออกมาแล้วนะพอเราได้แล้วเรากลับมาดู เขานะคะก็จะต้องใช้วิธีคูณราคาออกมานะ ตรงนี้นะคะพื้นที่ตรงนี้นะพื้นที่ตรงนี้ พื้นที่ใช้สอย สำหรับ บริษัทรับสร้างบ้านหรือ คุณเองก็ได้ปกติแล้วทำบ้านพื้นที่ภายในเอาแบบว่า เป็นบริษัทรับสร้างบ้านนะไม่ใช่ผู้รับเหมานะผู้รับเหมาอาจจะไปอยู่แบบหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นอะไรไม่รู้นะคะแต่ปกติรับสร้างบ้านเนี่ยข้างในตรงเนี้ย เราจะอยู่หมื่นหก ถึง หมื่นเจ็ดวิธีก็คือเราเอาอะไรสิบหกบวกห้าสิบจุดห้าสอง บวกสามจุดสามเก้า คูณกับ เราอาจจะอ่ะ หมื่นหกพันห้าร้อย ก็ได้กลางๆ เป็นเงินเท่าไหร่ นั่นคือราคาพื้นที่ตรงนี้ อ่ะ นี้เรามาดูนะคะ มาดู เขาบอกว่ามี สิบหก บวก ห้าสิบจุดห้าสอง บวก สามจุดสามเก้า เท่ากับ หกสิบเก้าจุดเก้าหนึ่ง คูณ หนึ่งหกห้าร้อย ก็จะเท่ากับ ล้านหนึ่งห้าสาม ห้าหนึ่งห้า นี่คือราคาของ ชั้น สอง อ่ะ ต่อไป มาดูข้างบนนะคะ พื้นที่นะคะ จะเห็นว่าอันนี้สีเขียวก็คือเทอเรส สีฟ้าก็คือจอดรถซักล้าง แล้วก็สีดำก็คือพื้นที่ข้างใน นะคะ เทอเรสเราคิดตารางเมตรละ หนึ่งหมื่น บาท นะคะ ราคาเมตรละ หมื่น บาทนะ นี่ สิบ บวก แปดจุดหนึ่งห้า คูณ อันนี้คือคูณ หมื่นสองพัน จอดรถนะคะ จอดรถ เราใช้ หมื่นสองพัน อันนี้เราใช้ หนึ่งหมื่น อันนี้เราใช้ หมื่นหกพัน ก็จะเอาคูณออกราคาออกมา จากนั้นเวลาเราจะทำราคา เราก็ใช้ราคาพวกนี้รวมกัน ถูกไหมคะ total ก็คือ สามศูนย์สอง ห้าศูนย์ศูนย์ บวกกับ สามสามเจ็ด แปดศูนย์ศูนย์ บวกกับ เจ็ดหกแปด ศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะคะ มันจะกลายเป็น หนึ่งสี่ศูนย์แปด สามศูนย์ศูนย์ นี่คือชั้น หนึ่ง และชั้นสองล่ะ ชั้นสองมันคือ หนึ่งหนึ่งห้าสามห้าหนึ่งห้า หนึ่งหนึ่งห้าสามห้าหนึ่งห้า วิธีง่ายๆ ก็บวกกับ หนึ่งหนึ่งห้าสามห้าหนึ่งห้า บ้านหลังนี้อยู่ที่ สองห้าหกหนึ่ง แปดหนึ่งห้า ไม่รวมสระ ทีนี้สระอันเนี้ย เซซะว่ามันเป็นสระ สี่คูณแปด นะเราให้เป็น สี่คูณแปด สระว่ายน้ำนะครูปุ๊กบอกแบบนี้เลย ถ้าเป็นสระคอนกรีตนะคะ สี่คูณแปด ประมาณ แปดแสน ห้าคูณสิบ ประมาณ หนึ่งล้าน นะคะ เอ่อ สี่คูณสิบสอง อาจจะประมาณล้านสอง นี่คือสระคอนกรีตแล้วปูกระเบื้อง แต่ถ้าสมมุติเป็นสระคอมโพสิตนะ สามคูณห้า ราคา standard อาจจะประมาณ สี่แสนแปด ราคาสระจะอยู่ประมาณนี้นะคะ ถ้าไม่รู้อะไรเลย blank มาก แล้วอยากได้สระว่ายน้ำที่เป็นสระปูน มันมีสูตรก็คือคุณเอากว้างคูณยาวคูณ สองหมื่นห้าพัน เข้าไป นั่นก็คือ ราคาค่าสระว่ายน้ำเป็นคอนกรีตแล้วปูกระเบื้องคร่าวๆบวกลบนิดหน่อยแน่นอนเพราะครูปุ๊กทำมาหลายหลังแล้ว การใช้สูตรนี้ไม่ผิดแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้น เป็นอะไรที่คุณเอาไปใช้ได้เลยนะไม่ผิดแน่นอนเพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นสองล้านห้า บวกสระเข้าไปอีกแปดแสน นะคะ ก็เป็นประมาณสามล้านสามโดยประมาณบ้านพร้อมสระ นี่คือวิธีการคิดจากนั้นเราพื้นที่ทั้งหมดมาหารกลับวันนี้ราคามันเท่านี้ใช่ไหมแล้วพื้นที่ทั้งหมดมันเท่าไหร่ พื้นที่ก็เกิดจากการที่เราเอาพื้นที่ชั้นหนึ่ง สามสิบจุดสองห้า บวก ยี่สิบ บวก แปดจุดหนึ่งห้า บวก สี่สิบแปด บวก หกสิบเก้าจุดเก้าหนึ่ง พื้นที่ใช้สอยอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดสามหนึ่ง พื้นที่ใช้สอยนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดสามหนึ่ง อ่ะเราเอา สองห้าหกหนึ่ง แปดหนึ่งห้า หาร หนึ่งเจ็ดหกจุดสามหนึ่ง ตกตารางเมตรละ หนึ่งสี่ห้าสามศูนย์ บาทต่อตารางเมตร เห็นไหมราคาต่อตารางเมตรมันคือ หนึ่งหมื่นสี่พัน แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณเอา หนึ่งสี่ห้าสามหก ไปคูณทั้งหมดตั้งแต่แรกเพราะคุณไม่รู้เลขนี้หรอกว่ามันมาจากไหนแต่มันมาจากพื้นที่ภายใน หนึ่งหมื่นหกพัน พื้นที่ภายใน หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย จากภายนอก หมื่นสองพัน แล้วเอามาคำนวณหารออกมาเป็นเฉลี่ย อ่านี่คือวิธีคิดของการทำราคาบ้านนะคะที่เป็นราคาต่อตารางเมตรนะคะเพราะฉะนั้นพื้นฐานแรกเลยคือ คุณรู้พื้นที่ใช้สอยคุณก่อนว่าเท่าไหร่จากนั้นนะคะจากนั้น ค่อยมาดูนะคะค่อยมาดูว่า ราคาหารออกมาแล้วมันเหลือเท่าไหร่อ่าโอเคประมาณนี้สำหรับราคาต่อตารางเมตรนะคะโอเคลองไปศึกษาดูมีอะไรถามถามมาได้ที่ ไลน์ แอด แอดระเบียงขาวสวัสดีสวัสดีค่ะ